รอบวันทันข่าวสพฐ สพม.น่านลงพื้นที่เพื่อประสานให้ความช่วยเหลือเหตุอัคคีภัยโรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ดร.นภาพรแสงนิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน พร้อมด้วยนายกฤษดาพิมพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และศึกษานิเทศ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือในด้านการจัดการเรียนการสอน การสนับสนุนทางวิชาการโรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา อำเภอแม่จริม ซึ่งเป็นโรงเรียนปริยธรรม แผนกสามัญศึกษา ที่เกิดเหตุไฟไหม้อาคารเรียนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 โดยสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร สร้างความเสียหายให้กับอาคารเรียน ซึ่งเป็นอาคารเรียนของสามเณรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ห้องสมุด ห้องพัสดุ เนื่องจากอาคารเรียนเป็นอาคารเก่า ทำให้ได้รับความเสียหายทั้งหมด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ซึ่งมีหน้าที่ดูแลให้ความช่วยเหลือ ในด้านของการจัดการเรียนการสอน การนิเทศ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล DLTV DLIT เบื้องต้นได้รับการรายงานว่า อุปกรณ์และสื่อการเรียนในการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลได้รับความเสียหายทั้งหมด ในส่วนของการแก้ปัญหาด้านการเรียนการสอนของสามเณร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้ประสานกับโรงเรียนแม่จริมในฐานะโรงเรียนพี่เลี้ยง ให้สามเณรได้ไปเรียนรวมกับนักเรียนของโรงเรียนแม่จริมก่อน โดยจัดให้มีรถโรงเรียนแม่จริมไปรับสามเณรจากโรงเรียนนันทจริมเขตศึกษา เพื่อเข้ารับการเรียนการสอนที่โรงเรียนแม่จริม และสามเณรทุกรูปเข้าเรียนรวมกับนักเรียนปกติ แบ่งตามลำดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ช่วงรอสร้างอาคารเรียนชั่วคราวที่วัดภายในสัปดาห์นี้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนและเร่งดำเนินการสร้างห้องเรียนชั่วคราว โดยจะใช้บริเวณโรงจอดรถ เพื่อกั้นห้องเป็นอาคารเรียนชั่วคราวสำหรับการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำชับให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 และเขต 2 ให้การดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การจัดหาอุปกรณ์และแบบเรียน ให้กับสามเณรที่มาเรียนรวม พร้อมทั้งสรุปข้อมูลความเสียหายในส่วนของอุปกรณ์และสื่อ DLTV เพื่อวางแผนช่วยเหลือฟื้นฟูให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างต่อเนื่องต่อไป ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ